ประวัติศาสตร์ลาว ลาวภายใต้ฝรั่งเศส 1893 ถึง 1945 ตอนที่2 อังกฤษ ฝรั่งเศส และเขตแดนของลาวฝรั่งเศส การแผ่ขยายอำนาจของฝรั่งเศสไม่ใช่เฉพาะต้องการจะเอาชนะสยาม รัฐบาลในปารีสตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาผลประโยชน์ของอังกฤษด้วย ตั้งแต่ต้นปี 1892 ฝรั่งเศสเริ่มหยั่งเสียงดูปฏิกิริยาของอังกฤษต่อการขยายอิทธิพลของฝรั่งเศสในบริเวณลุ่มน้ำโขง กระทรวงต่างประเทศจะสงวนท่าทีบ้าง หากเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับตอนกลางของแม่น้ำโขง ทั้งหมดที่ทางฝ่ายอังกฤษต้องการคือการคงไว้ซึ่งดินแดนของสยามในขนาดที่มากพอเพื่อทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนอิสระระหว่างพม่าของอังกฤษกับอินโดจีนของฝรั่งเศส และเพื่อเป็นหลักประกันว่าประโยชน์ทางการค้าและทางการเมืองของอังกฤษที่เหลืออยู่ จะยังคงอยู่อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย สำหรับฝ่ายกิจการพลเรือนของอังกฤษแล้วพวกเขาสนใจแม่น้ำโขงตอนบนมากกว่าตอนกลาง สิ่งที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์ในภูมิภาคส่วนนี้ ได้พัฒนาไปด้วยตัวของมันเองมากกว่าจะเกิดจากการเจรจาต่อรองกันในยุโรป ด้วยแรงการกระตุ้นจากที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศ ประกอบกับความเชื่อที่ผิดๆว่า อังกฤษพร้อมจะช่วยสนับสนุนสยามหากมีการเผชิญหน้ากับฝรั่งเศสในตอนแรกรัฐบาลกรุงเทพ ปฏิเสธที่จะยกสิทธิการครอบครองดินแดนทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขง สยามเริ่มแข็งกร้าว มีการเรียกเกณฑ์กำลังพลเพิ่ม ในขณะเดียวกันมีเหตุการณ์เล็กๆที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ของสยามกับผู้แทนทางการค้าของฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มทวีความตึงเครียดมากขึ้น ความอดทนของฝรั่งเศสผู้โอหัง เริ่มลดน้อยลงทุกที ฝ่ายสยามพิสูจน์แล้วว่า เป็นพวกยุ่งยากวิกฤตการณ์มาถึงจุดสูงสุดเมื่อสองเหตุการณ์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันได้เกิดขึ้น เรื่องแรกก็คือข้าหลวงของสยามซึ่งประจำอยู่ที่แคว้นคำม่วน มีคำสั่งไล่พ่อค้าชาวฝรั่งเศส3คนออกจากคำม่วนและหนองคายและเรื่องที่สองผู้ช่วยกงสุลของฝรั่งเศสประจำหลวงพระบาง ฆ่าตัวตายในระหว่างการเดินทางกลับไปยังไซ่ง่อน เนื่องจากความเจ็บป่วยและหมดกำลังใจ ฝรั่งเศสโกรธมาก ปาวีจึงฉวยโอกาสเรียกร้องค่าชดเชย ในขณะที่ฝ่ายสยามพยายามหน่วงเหนี่ยว ปาวีได้เพิ่มข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสให้ฝ่ายสยามถอนกำลังทั้งหมดออกจากหน่วยทหารต่างๆที่ประจำอยู่ทางฝั่งตะวันออกนับจากคำม่วนตอนใต้ซึ่งตอนนั้นปาวีอ้างสิทธิ์ในดินแดนเขตนั้นแล้วว่าเป็นของฝรั่งเศสด้วยเหตุผลที่ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของเวียดนามมาก่อน เมื่อราชสำนักของสยามปฏิเสธข้อเรียกร้องเหล่านั้น เดอลาเนซองจึงเรียกกำลังทหารฝรั่งเศสจำนวน3หน่วยเข้าประจำการในเขตที่กำลังมีความขัดแย้งกัน เพื่อแสดงแสนยานุภาพของฝรั่งเศส สำหรับปาวีนั้น ขั้นแรกของแผนการสำเร็จลุล่วงแล้ว เขาหวังว่า จะนำไปสู่การบังคับเอาไม่ใช่เฉพาะดินแดนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงเท่านั้นแต่ยังรวมลาวสยามทั้งหมดให้ตกเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อความมั่นใจว่าสยามจะยอมตามข้อเรียกร้อง จึงมีการเรียกกำลังทหารเพิ่ม การที่สยามต่อต้านการเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งของฝรั่งเศสทำให้ฝรั่งเศสใช้เป็นข้ออ้างที่จะเรียกร้องมากยิ่งขึ้นไปอีก ในขณะที่กองทหารจากบริเวณตอนกลางแม่น้ำโขงประสบความสำเร็จในการบังคับให้กองทหารเล็กๆของสยามจำนวน8กอง ถอนกำลังออกไปจากทางตะวันตกของแม่น้ำโขงได้อย่างสงบนั้น หน่วยทหารจากตอนใต้และตอนเหนือกลับต้องเผชิญกับการต่อต้าน กองทหารของสยามตรึงกำลังโอบล้อมฝ่ายฝรั่งเศสบนเกาะกงและจับนายทหารฝรั่งเศสไว้ได้คนหนึ่ง ส่วนทางตอนเหนือการบุกเข้าโจมตีโดยไม่คาดฝันจากกองทหารของสยาม ทำให้แม่ทัพของฝรั่งเศสและคนอื่นๆเกือบทั้งหมดเสียชีวิตยกเว้นทหารเวียดนาม3คนจากกองกำลังของเขา จากทั้งสองเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้ฝ่ายกิจการอาณานิคมของฝรั่งเศส ฉวยเอามาเป็นเหตุผลที่จะจัดการกับการต่อต้านของสยาม รัฐบาลที่ปารีสเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาในขณะเดียวกันความโกรธที่มีต่อการกระทำของฝรั่งเศสสร้างความรู้สึกต่อต้านต่างชาติได้เกิดเป็นผลกระทบต่อเนื่อง กองทัพเรืออังกฤษส่งเรือมาประจำการที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการอพยพคนสัญชาติอังกฤษ ฝรั่งเศสถือโอกาสทำอย่างเดียวกันทันที แต่แทนที่จะประจำอยู่นอกสันดอนตามที่ได้รับคำสั่ง เรือรบ2ลำของฝรั่งเศส ละเมิดข้อตกลงและแล่นขึ้นมาตามลำน้ำในวันที่ 12 กรกฎาคม 1893 เรือรบทั้งสองลำจึงถูกระดมยิงจากป้อมรักษาการซึ่งคุมด่านบริเวณปากน้ำ เรือลำหนึ่งถูกยิง เรือรบทั้งสองลำยิงตอบโต้และสามารถแล่นเข้ามาจนถึงกรุงเทพ จอดทอดสมอและหันปืนใหญ่ไปยังพระบรมมหาราชวัง ฝ่ายกิจการอาณานิคม เรียกร้องให้ผนวกดินแดนของสยามในทันที แต่กลุ่มที่เดินสายกลางมีมากกว่า ฝรั่งเศสจึงยื่นคำขาดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม และเรียกร้องแต่เพียงให้สยาม ยอมรับสิทธิของฝรั่งเศสเหนือดินแดนทั้งหมดที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงรวมทั้งเกาะแก่งต่างๆให้ทางฝ่ายสยามถอนกำลังออกทั้งหมดและจ่ายค่าชดเชยให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกองทัพ และลงโทษชาวสยามที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่เกิดขึ้น และต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเป็นจำนวน2 ล้านฟรัง ความล้มเหลวเนื่องจากอังกฤษไม่ช่วยเหลือสนับสนุนทำให้ราชสำนักสยามไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องยอมทำตาม ในวันที่ 3 ตุลาคม 1893 มีการลงนามในข้อตกลงผนวกรวมการยื่นคำขาดครั้งแรกเข้ากับข้อเรียกร้องใหม่ด้วย นั่นคือกำหนดให้ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ลึกเข้าไป 25 กิโลเมตรตลอดแนวเป็นเขตปลอดทหาร สยามยังคงมีสิทธิการบริหารฝ่ายพลเรือนและฝรั่งเศสสามารถมีกงสุล และสิทธิทางการค้าได้ ผู้ที่เคยอยู่อาศัยทางฝั่งตะวันออก มีอิสระที่จะเลือกกลับหรือไม่กลับก็ได้การสร้างชาติลาวของฝรั่งเศส เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ความสนใจลำดับต่อไปมุ่งตรงไปยังสองบริเวณคือที่ราบสูงโคราชและอาณาเขตทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหลวงพระบาง ทั้งปารีสและไส้ง่อนเห็นว่าการครอบครองดินแดนทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงเป็นเพียงก้าวแรกของการแผ่ขยายอินโดจีนฝรั่งเศสออกไป ฝ่ายบริหารรุ่นแรกๆของดินแดนที่ได้มาใหม่ทางฝั่งตะวันออกนั้นต่างรู้ดีว่าพื้นที่แถบนั้นถูกทอดทิ้งให้รกร้างว่างเปล่าและมีประชากรจำนวนไม่มาก ในขณะที่แผ่นดินลาวซึ่งอุดมสมบูรณ์กว่าและมีประชากรมากกว่าทางฝั่งตะวันตกนั้น ยังคงอยู่ในมือของฝ่ายสยาม ดังนั้นการกดดันจึงยังคงดำเนินต่อไป สำหรับฝรั่งเศสแล้วการขยายอาณาจักรอินโดจีนคือการรวมเอาที่ราบสูงโคราช และแม้กระทั่งที่ราบลุ่มน้ำเจ้าพระยาเข้ามาด้วย ในขณะเดียวกันทางตอนเหนือฝรั่งเศสได้รวบรวมหัวเมืองบรรณาการที่เคยขึ้นอยู่กับหลวงพระบางเข้ามา รวมทั้งหัวเมืองต่างๆอีก8เมืองจากทั้งหมด12แห่งของแคว้น12ปันนา ทั้งๆที่หัวเมืองเหล่านั้นเป็นเมืองในสวามิภักดิ์ของจีนหรือพม่า มีเฉพาะส่วนเล็กๆของดินแดนแถบนี้ได้แก่หลวงน้ำทาและบางส่วนของพงสาลีเท่านั้นที่ฝรั่งเศสได้มาจากสัญญาที่ทำขึ้นกับจีนเมื่อเดือนมิถุนายน 1895 เหตุการณ์ทวีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่ออังกฤษอ้างสิทธิในเมืองเชียงตุงของรัฐฉานรวมทั้งเมืองสิงห์ซึ่งเป็นหัวเมืองบรรณาการทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขง โดยฝรั่งเศสอ้างสิทธิครอบครองจากข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับสยามเมื่อปี 1893 เช่นเดียวกัน คราวนี้อังกฤษพยายามทำให้โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกับฝรั่งเศสในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลดน้อยลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการให้สยามคงความเป็นรัฐกันชนระหว่างอินเดียของอังกฤษกับอาณาจักรอินโดจีนของฝรั่งเศสเอาไว้ ดังนั้นสิ่งที่อังกฤษต้องการคือยอมยกเสี้ยวหนึ่งของดินแดนทางตอนบนของแม่น้ำโขงให้แก่จีนหรือไทย อย่างไรก็ตามทางฝ่ายฝรั่งเศสตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า จะผนวกเมืองสิงห์และต้องการอำนาจการควบคุมแม่น้ำโขง คณะกรรมการร่วมซึ่งถูกส่งเข้ามายังดินแดนแถบนี้อย่างเร่งด่วน ไม่สามารถตกลงเรื่องเส้นเขตแดนได้ และสถานการณ์ส่อเขาว่าจะนำไปสู่การแข่งขันกันอย่างรุนแรงระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออังกฤษส่งกองกำลังทหารกรูขาเข้าควบคุมเมืองสิงห์ไว้ อย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายต้องการหลีกเลี่ยงการทำสงคราม ตลอดช่วงเวลาของการเจรจาต่อรองที่ยืดเยื้อนั้น ฝ่ายรัฐบาลฝรั่งเศสต่อต้านอย่างแข็งกร้าวต่อข้อเสนอใดๆที่จะทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสต้องยกดินแดนทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขง บนสมมติฐานว่าด้วยเรื่องรัฐกันชน ในท้ายที่สุดแล้วอังกฤษต้องเป็นฝ่ายถอย และยอมรับแนวร่องน้ำลึกของแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นเขตแดนระหว่างรัฐฉานของอังกฤษ และลาวส่วนบนของฝรั่งเศส โดยแลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมรับความเป็นกลางและความเป็นเอกราชของสยาม เมืองสิงห์ถูกส่งมอบให้แก่ฝรั่งเศส แต่สนธิสัญญาอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งลงนามกันที่กรุงลอนดอนเมื่อเดือนมกราคมปี 1896 นั้น ระบุแต่เพียงว่า ความเป็นอิสระของสยาม จำกัดอยู่เฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางเท่านั้น ไม่มีการพูดถึงส่วนอื่นๆดังนั้นโดยในก็คือ มหาอำนาจแต่ละมหาอำนาจสามารถหาประโยชน์จากพื้นที่ส่วนอื่นๆได้อย่างอิสระ นั่นคืออังกฤษบนคาบสมุทรมาลายูและฝรั่งเศสบนพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงรวมทั้งทางตะวันตกของกัมพูชาและที่ราบสูงโคราชด้วย 2-3 ปีหลังจากนั้น ที่ฝรั่งเศสพยายามขยายอาณาเขตของลาว โดยใช้ทั้งการเจรจาและการกดดัน แต่พอถึงเวลานั้น รัฐบาลปารีสก็เริ่มให้ความสนใจน้อยลงแล้ว โอกาสที่จะสร้างเหตุแห่งสงครามจากเหตุการณ์เมื่อปี 1902 เมื่อกองทหารของสยามรุกเข้าไปในเขตปลอดทหารตามแนวลำน้ำโขงเพื่อปราบปรามการก่อความไม่สงบของพลเรือน ก็ไม่ถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ทำให้บรรดาเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสประจำอินโดจีนเกิดความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ลูเซียงเดไรนาร์กเขียนไว้ดังนี้ หากกองทัพสนับสนุนกองทหารตามความจำเป็น เราก็น่าที่จะผนวกเอาจังหวัดต่างๆของกัมพูชาซึ่งอยู่ในครอบครองของสยามมาได้อย่างง่ายๆและงดงาม และยังสามารถรวมดินแดนลาวของเราให้เป็นหนึ่งเดียวทั้งประเทศ อันประกอบด้วยที่ราบลุ่มทางฝั่งขวาหรือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง สถานการณ์ของเราในอินโดจีนก็น่าที่จะมั่นคงและอาณานิคมของเราก็จะถูกสร้างขึ้นภายในข้อจำกัดทางธรรมชาติ แต่ทั้งหมดที่ฝรั่งเศสได้รับเพิ่มขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 1904 ก็คือดินแดนทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขงคือไซยบุรีและบางส่วนของจำปาสักเท่านั้น สิ่งที่ฝรั่งเศสยังคงรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นก็คือ แนวเขตพื้นที่ 25 กิโลเมตรบริเวณตอนกลางของแม่น้ำโขง โดยใช้สำนักงานทางการค้าที่ตั้งประจำอยู่ที่หนองคายมุกดาหารเขมรัฐและอื่นๆอีก4แห่ง 2 เดือนต่อมามีการลงนามในสัญญาพันธไมตรีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส โดยให้แต่ละฝ่ายยอมรับเขตอิทธิพลในพื้นที่ส่วนต่างๆของสยาม ที่อยู่เลยที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาออกไป ในขณะที่มีการประกาศยกเลิกความตั้งใจใดๆไม่ว่าจากฝ่ายไหน ในการผนวกรวมดินแดนของประเทศสยาม ฝรั่งเศส ก็ยังคงแสวงหาดินแดนเพิ่ม โดยในปี 1907 ได้ลงนามในสัญญาให้สยามยกดินแดนทางภาคตะวันตกของกัมพูชาให้กับฝรั่งเศสหรืออังกฤษเองในปี 1909 ได้ดินแดนทางภาคเหนือของมาลายูอีก4รัฐจากสยาม โดยทั้งสองกรณีเพื่อแลกเปลี่ยนกับการมีอภิสิทธิ์ในสิทธิสภาพนอกอาณาเขต สัญญาปี 1907 มีผลต่อเขตแดนโดยรวมของลาวเพียงเล็กน้อย นั่นคือการสูญเสียพื้นที่เล็กๆซึ่งเป็นส่วนขยายของไซยบุรีไล่ลงมาจนถึงด่านซ้ายเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงขอบเขตพื้นที่ได้เกิดขึ้นภายหลังทั้งในส่วนที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเฉียงใต้ทั้งนี้เป็นผลเนื่องมาจากการตัดสินใจของฝรั่งเศสในการเปลี่ยนแปลงภาคส่วนการบริหารภายในอินโดจีน ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญคือการย้ายหัวพันบางส่วนเมื่อปี 1893 และที่เหลือในอีก10 ปีต่อมาและเชียงขวางในปี 1895 จากตันเกียมาให้แก่ลาวและสตึงเตรงจากลาวไปให้กัมพูชาในปี 1904 และการรวมเอาส่วนต่างๆของเขตที่ราบสูงทางภาคกลางซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเขตสันปันน้ำซึ่งค่อนไปทางเวียดนามตอนใต้มากกว่าลาวในปี 1904 และ 1905 ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในระดับหนึ่งคือการตระหนักในข้อเท็จจริงเรื่องระบบสวามิภักดิ์และความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ในอดีต แต่เหตุผลสำคัญยิ่งกว่าคือเพื่อความสะดวกในการบริหารโดยฝรั่งเศสปล่อยให้ชาวไทยบนที่สูงในแคว้น12จุไทยและชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มในเขตที่ราบสูงตอนกลาง อยู่ภายใต้การบริหารของเวียดนาม และได้ก่อให้เกิดชนกลุ่มน้อยชาวลาวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชา อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญมากกว่าการแบ่งแยกชนกลุ่มน้อยทางภาคตะวันออกคือ การแบ่งแยกชาวลาวทางทิศตะวันตก การยอมรับว่า แม่น้ำโขงคือเส้นแบ่งเขตของลาวฝรั่งเศสลาวจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนที่มีประชากรไม่สมดุลกัน นโยบายการเคลื่อนย้ายประชากรของสยาม เมื่อหลายปีก่อนหน้านั้นได้ทำให้ผู้ที่มีเชื้อสายไทยลาวและไทยพวนจำนวนมาก ไปกระจุกตัวอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขงซึ่งก็คือบริเวณที่ราบสูงโคราช ในขณะที่ฝั่งตะวันออก จะเหลือประชากรกระจัดกระจายกันอยู่อย่างเบาบาง ไม่น่าจะถึง1 ใน 5ของจำนวนประชากรลาวทั้งหมดที่เคยอยู่ภายใต้กฎหมายของสยาม และแทบจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรทั้งหมดของลาวฝรั่งเศส ส่วนที่เหลือประกอบด้วยชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆเชิงอัด ตูนิเย่อาจประเมินตัวเลขจำนวนประชากรลาวฝรั่งเศสมากกว่าความเป็นจริงคือประมาณ 800,000 คนซึ่งในจำนวนนี้มีชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆอยู่ 350,000 คน ความล้มเหลวของฝรั่งเศสที่จะบีบบังคับให้มีการสร้างรัฐลาวโดยรวมที่ราบลุ่มตอนกลางของแม่น้ำโขงเข้าไว้ด้วยนั้น ไม่ได้เกิดจากการไม่ยอมรับในเรื่องประวัติศาสตร์หรือชนชาติวิทยาของแถบนี้ ปฏิบัติการต่างๆตามแผนของปาวีที่ได้ลงมือทำไปแล้วใช้ได้ผลดีทันทีที่ฝรั่งเศสอ้างเอาดินแดนทางด้านตะวันออกของแม่น้ำโขงซึ่งเคยเป็นรัฐบรรณาการของเวียดนามได้แล้ว ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ฝรั่งเศสสามารถนำไปใช้อ้างเอาดินแดนของที่ราบสูงโคราชมาไว้เป็นของตนได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขตนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเวียงจันทน์มาก่อน นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสหลายคนอยากให้ทำในเวลานั้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลที่ไม่น่าพึงพอใจที่จะตามมา ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเสมอในการมองย้อนกลับไปในอดีตคือความเชื่อที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเป็นอื่นได้ กระนั้นก็ตามณจุดใดจุดหนึ่งของการเล่นเกมระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสในดินแดนอุษาคเนย์นี้ มีทางเลือกอื่นและการตัดสินใจอื่นที่สามารถจะทำได้และหากได้ทำแผนที่ของดินแดนแถบนี้ก็คงแตกต่างไปจากอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหากฝรั่งเศสเอาสยามเป็นเมืองขึ้นได้สำเร็จประเทศลาวก็คงไม่มีในทางกลับกันภายใต้ข้ออ้างบางอย่างฝรั่งเศสอาจเข้าครอบครองที่ราบสูงโคราชและหากทำได้สำเร็จไม่ว่าความตั้งใจในตอนนั้นของฝรั่งเศสจะเป็นเช่นไรอาณาจักรล้านช้างอาจสร้างขึ้นได้เป็นผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งความล้มเหลวของฝรั่งเศสในการบีบบังคับเอาดินแดนเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาสำคัญยิ่งระหว่างสนธิสัญญาปี 1893 และ 1904 เกิดจากข้อควรพิจารณาที่สำคัญสองประการซึ่งมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อความคิดของฝรั่งเศสในขณะนั้นอย่างมากเกือบจะเท่าๆกันทั้งในฮานอยไซ่ง่อนและปารีสประการแรกคือแนวความคิดของฝรั่งเศสต่อเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ดำรงอยู่ในแผ่นดินอุษาคเนย์และอีกประการหนึ่งคือความสัมพันธ์เชิงอำนาจภายในยุโรปเอง อังกฤษมองออกทั้งสองประเด็นในขณะที่ฝรั่งเศสมองเห็นสามอำนาจในอุษาคเนย์คืออังกฤษในพม่าฝรั่งเศสในเวียดนามและสยามทั้งกัมพูชาและลาวถูกมองเป็นเพียงดินแดนส่วนขยายของเวียดนามฝรั่งเศสเท่านั้น เวียดนามถูกมองว่าเป็นนักล่าดินแดนที่ไม่เคยหยุดนิ่งและบัดนี้ฝรั่งเศสได้รับมรดกที่เป็นเป้าหมายทางประวัติศาสตร์มาจากเวียดนามในการขยายการปกครองไปยังดินแดนเพื่อนบ้านที่อ่อนแอกว่าแข็งแรงน้อยกว่าด้วยว่าเป็นยุคของลัทธิทางสังคมแบบดาร์วินเชิงอรรถในทัศนะของจีโตแปงลาวกำลังเดินหน้าสู่ความเสื่อมโทรมทัศนะเช่นนี้สอดคล้องกับบาทหลวงประจำคณะแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ในสายตาของฝรั่งเศส ทั้งลาวและกัมพูชา เคยมีอดีตอันงดงามแต่บัดนี้อาณาจักรของพวกเขาเสื่อมสลายลงแล้ว ในขณะนั้นมีน้อยคนนักที่จะเชื่ออย่างจริงจังว่า ทั้งกัมพูชาและลาวจะสามารถสร้างแก่นแกนความเป็นรัฐสมัยใหม่ที่แข็งแรงขึ้นได้ ดังนั้นสำหรับฝรั่งเศสแล้วอินโดจีน คือหน่วยที่เป็นหนึ่งเดียวอันประกอบไปด้วยส่วนต่างๆทั้งหมด5ส่วนด้วยกัน เชิงอัดเวียดนามถูกแบ่งออกเป็นแคว้นต่างๆคือตังเกียอันนัมและโคชินไชน่า ไม่ใช่ดินแดน3แห่งซึ่งในที่สุดแล้วจะสามารถกลายเป็นประเทศอิสระได้ ทันทีที่ยอมรับว่าแม่น้ำโขงคือเส้นกั้นเขตแดนระหว่างอินโดจีนกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยาม ดินแดนลาวซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกก็ถูกมองไม่ใช่ฐานะดินแดนศูนย์กลางที่มีประชากรและอำนาจที่ไม่ขึ้นกับใคร แต่เป็นส่วนขยายของอินโดจีนฝรั่งเศสซึ่งสามารถจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างความมีหน้ามีตาให้กับฝรั่งเศสได้ สิ่งที่ฝรั่งเศสให้ความสนใจเป็นหลักไม่ใช่อังกฤษในฐานะผู้กุมอำนาจที่ก้าวร้าวอยู่ในพม่า หรือเป็นคู่แข่งสำคัญในการแผ่ขยายอำนาจในสยาม แต่เป็นอังกฤษซึ่งกำลังทำหน้าที่สร้างความสมดุลให้กับอำนาจในยุโรป เป็นอังกฤษซึ่งในหลายปีที่ผ่านมานั้นได้นำไปสู่การลงนามในสัญญาพันธไมตรี เป็นอังกฤษที่ฝรั่งเศสมองว่า มีแนวโน้มที่จะเป็นพันธมิตรมากกว่าจะเป็นศัตรู ปัจจัยประการที่สองคือยุโรปในปี 1902 นั้น ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ในไซ่ง่อนหรือที่กรุงเทพ จะพยายามสร้างแรงจูงใจอย่างไร แต่กระทรวงต่างประเทศฝรั่งเศสแสดงท่าทีชัดเจนต่อทางกระทรวงต่างประเทศอังกฤษว่าฝรั่งเศสไม่เคยมีความตั้งใจที่จะผนวกดินแดนใดๆแม้กระทั่งดินแดนของสยามซึ่งตามสนธิสัญญาระบุว่าฝรั่งเศสสามารถขยายอิทธิพลเข้าไปได้หากต้องการ สำหรับที่ราบสูงโคราช อังกฤษให้คำมั่นว่า จะให้คงอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม ดังนั้น ชาวลาวส่วนใหญ่ จึงยังคงถูกปกครองโดยกรุงเทพ เพราะในตอนนั้นฝรั่งเศสไม่ได้มีความตั้งใจ หรือไม่ได้มีความสนใจที่จะสร้างและฟื้นฟูประเทศลาวให้เป็นชาติที่รวมเป็นหนึ่งเดียวแต่อย่างใดเลย ในที่สุดลาวฝรั่งเศสจึงมีดินแดนครอบคลุมพื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่ที่เป็นเขตเมืองของฝรั่งเศส พรมแดนทางทิศตะวันออกเป็นเทือกเขาติดต่อกับเวียดนามเป็นแนวยาว 1,957 กิโลเมตร และทางเหนือติดต่อกับจีน ยาว 416 กิโลเมตร แม่น้ำโขงกั้นดินแดนลาวกับรัฐฉางของพม่า เป็นระยะทางประมาณ 230 กิโลเมตร พรมแดนลาวส่วนใหญ่ติดต่อกับสยาม ประมาณ 920 กิโลเมตร จากทั้งหมด 1,730 กิโลเมตร และทางตอนใต้ มีพรมแดนติดต่อกับกัมพูชาเป็นระยะทาง 492 กิโลเมตร ลาวมีประชากรที่ประกอบขึ้นจากหลายชนชาติ และอยู่กระจัดกระจายเบาบาง คนส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือ และหาเลี้ยงชีพจากการเป็นชาวนา ผู้ซึ่งผลิตสินค้าที่ไม่มีคุณค่าในเชิงพาณิชย์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อที่ว่าแผ่นดินแห่งนี้ต้องมีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ ก็เป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว เพียงแต่จะมีใครสามารถพัฒนาทรัพยากรเหล่านั้นขึ้นมาได้ มีคนจำนวนไม่น้อยสงสัยว่า ในเวลานั้น ฝรั่งเศสกำลังทำอะไรอยู่ในลาว ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสบางคนหวังจะให้มีการสร้างชาติลาวขึ้นมาใหม่ แต่เมื่อมองกลับไป สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในห้วงเวลาเหล่านั้น คือดินแดนอาณานิคมฝรั่งเศสที่มีอยู่จำกัด และในที่สุดแม้จะมีประเทศลาวซึ่งเป็นเอกราชเกิดขึ้น แต่การเกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงผลที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์ หลายครั้งหลายหนเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการแข่งแย่งแข่งขันกันบ้าง และการตกลงประนีประนอมกันบ้าง ระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และสยาม ไม่มีสักครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการสร้างชาติ หรือในช่วงเวลากว่า 50 ปี ภายใต้การบริหารของฝรั่งเศส ที่ทางการฝรั่งเศสจะประเมินลาวในฐานะประเทศที่มีศักยภาพ และจะเป็นอิสระได้ในอนาคต ดินแดนลาวฝรั่งเศสไม่เคยถูกมองว่าจะสามารถฟื้นคืนขึ้นเป็นประเทศลาว ซึ่งสามารถนำพาไปสู่ความเป็นอิสระและปราศจากการคุกคามจากทั้งสยามและเวียดนาม แต่ลาวกลับถูกมองว่าเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งของอินโดจีน เป็นภูมิภาคส่วนในของเวียดนาม เป็นดินแดนที่โอกาสทางเศรษฐกิจกำลังรอคอยการถูกตักตวง โดยใช้เงินลงทุนจากฝรั่งเศส และแรงงานจากเวียดนาม